สุขาดีมีความสุขทุกๆโรงเรียนไหมสบายสุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนสุขอนามัยไม่ดีป้องกันโรคภัยสมาธิจดจ่อเรียนรู้
ให้เป็นที่เดือดร้อน ให้เป็นที่เดือดร้อน
น้องจางเมื่อไหร่จะเลิกแถวเนี้ยปวดท้องแล้วนะ ไม่ไหวแล้วเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย ห้องน้ำโรงเรียนเรานี่มัน
อ้าวพิงกี้ทำไมทำหน้าแปลกๆงั้นล่ะ
พี่จอเชื่อไหมว่าห้องน้ำหญิงวันนี้อะสะอาดมากเลย
ไม่น่าเชื่อหรอกห้องน้ำเมืองเหรอจะสะอาดได้
ไม่เชื่อก็เข้าไปดูสิ จอเป็นอะไรคะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไร
ทำไมห้องน้ำโรงเรียนเราสะอาดขนาดนี้
ต่อที่หนึ่งสะอาด
มีการรักษาความสะอาด สุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ และสร้างความปลอดภัยให้นักเรียน พื้นห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกแห้งอยู่ตลอดเวลา มีกลิ่นหอมน่าใช้
ต่อที่สองสะดวก
มีการดำเนินการซ่อมแซม บำรุงประตู ช่องระบายอากาศ ให้อยู่สภาพพร้อมใช้งาน และมีการจัดวางสิ่งของต่างๆ ให้เป็นระเบียบเพื่อความสะดวกและปลอดภัย
สอที่สามสบาย
มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้าส่องสว่าง ทั้งภายในและภายนอกให้เพียงพอ และความปลอดภัยต่อการใช้งานของนักเรียน
สอที่สี่ สุขลักษณะ
มีการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ และรักษามาตรฐานตามที่กรมอนามัยกำหนดเพื่อสุขภาพและอนามัยของนักเรียน
สอที่ห้าสวยงาม
ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อม ทั้งกายภาพ ทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อย และเกิดความประทับใจ
โรงเรียนบ้านโดนโอก สุขาดี มีความ
สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่